สาว หัวขาวได้เด็กน้อย ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ ข้อยทานได้แท่นเฮียน ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนหลับได้เงินหมื่น ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนตื่นได้เงินแสน ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ แขนท้าวก่ายแขนนาง
แขนท้าวก่ายแขนนาง
แขนท้าวก่ายแขนนาง ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้
แขนท้าวก่ายแขนนาง
ข้าวเต็มสางล้นคือ ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ 3 วันให้เพิ่นนำแก้วมงคลมา
อย่าเอานางก่ายท้าวไปแล้ว ท้าวก่ายนาง
5 วันให้เพิ่นได้
นางก่ายท้าวเด้นั่น
เสื้อผ้ามาหาเด้อ ให้แขนท้าวก่ายแขนนาง สุขสำบายพรั่งพร้อม ให้พวกเจ้าไปอ่อนน้อมตั้งต่อชมเชย
นางนี่ก่ายท้าว
สละ ว่าแถวออกซะ ปัดมือเด้อ ต้องตั้งต่อชมเชย เจ้าผู้เขยให้เจ้าทำใจกว้าง อย่ากล่าวอ้างสรรพสิ่งอันใด ไล่ไก่ให้เจ้าว่าโซ ไล่หมาให้เจ้าว่าเส ไล่ควายให้เจ้าว่าฮือ ให้เจ้าตั้งใจเจียมเจ้าโคตร อย่าปากโพดกวนไผ
ฟังเอาเด้อ
ให้เจ้ามีใจใสต่อนางเมียแก่นไทย เจ้าผู้ไพร่ให้เจ้าฮักแม่ผัว
ฟังเอาเด้อ
อย่าได้เว้าความนัวกวนผัวเซิงสู่ ให้เจ้าเป็นผู้ฮู้นักปราชญ์ฟังธรรม
นี่คำสอน
เถิงเหรียญดำเจ้าอย่าได้เขียวคำ หลังต่ำนั่นแม่นเฮียนลุง หลังสูงนั่นแม่นเฮียนป้า หลังห้องมีหอกว้าง แขนนางหลังหลวงหูบนา แป้นพ้นหามุงกาเบียงดินขอ มีหอเย็นหลังสูง ขอบภาพโฮงมาอาจ แขนหิงอาชาใน ให้ในเฮียนโฮงมีน้ำบ่อแก้ว หลังนั้นพ่อแม่มอบให้แล้วแก่ลูกทั้งสอง ให้เจ้ามาปุนปองกินทานอย่าให้ ให้เจ้าได้หยาดน้ำยืนยิ่งเทียราคา
เป็นคำสอนของโบราณเขาสอนนะ สอนคู่บ่าวสาวเวลาแต่งงานกัน
ได้กินปลาให้เจ้ามันสมยา เพิ่นสาเจ้าคุณกว้างสู่พาย แม่นว่ามีลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐ ให้เจ้าได้ลูกแก้วเกิดร่วมอุทธร ให้ได้ฟังคำสอนตายายพ่อแม่ ใจแผ่กว้างพี่น้องวงศา ตาเบี่ยงซ้ายเจ้าอย่าเหลียบดูซ้าย ตาเบี่ยงขวาเจ้าอย่าแลหาชู้ ถึงยามแลงให้เจ้าแต่งพาข้าว ถึงยามเช้าให้เจ้าแต่งพางาย
จำไว้เด้อ
อย่าได้นอนหลับหลายตื่นสวยผิดฮีต ให้เจ้าจีบหมากไว้ประสงค์แต่งพางาย เจ้ามีผัวให้เจ้าถิ่มใจเก่า
นั่น
เหล้าไหหลวงให้เจ้าใหญ่ไพ เหล้าไหใหญ่ให้เจ้าใหญ่ขุน มื้อนี้มื้อมงคลของสองหน่อแก้ว หมอกล่าวแล้วซ้ำตื่มถวายพร เป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลก เจ้าหากมีโชคแล้วให้เจ้าคอยเพียรเอา ว่ามาเด้อ
มาเด้อขวัญ มาเด้อขวัญเอ้ย
เจ้ามาสมเมียนี้นำ ถึงยามค่ำเข้าบ่อนนอน หัวเฮียงหมอนให้มีใจฮักฮอ ให้เจ้าตั้งหน้าต่อทำแต่ความดี ให้เจ้ามีสุขีเหลือหลายอย่าน้อย ใจซื่นซอยตั้งต่อในธรรมปุคาเทอญ
สาธุ ฟังเอาเด้อ เพิ่นสอนนั่นน่ะ จื่อเอา จำเอา